อ่าขึ้นเลย ตัวเล็กนั่งข้างหลังได้เลย สาวๆนั่งหน้าก็ได้ลูกแล้วแต่ นั่งไหนก็ได้เลือกเอาตามชอบ ครูนั่งหน้าดีกว่า ให้ครูนั่งนั่งหลัง
ไม่เป็นไร วันนี้นะวันนี้เราจะมาฝึกเทคนิคการถ่ายภาพเราบินโดรนไปแล้วเนาะก็เราบินเเราบินเรามีโอกาสดีที่มาที่สายพาร์คนะหรืออุทยานวิทยาศาสตร์ภาคใต้นะสังกัดมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ซึ่งมีหัวหน้านะครับเราจะถ่ายภาพตอนนี้เขา ต้อนรับเรานะให้เรามาบินโดรนในสถานที่นั่นหมายความว่าเราต้องช่วยกันดูแลรักษานะขยะ ทิ้งให้เรียบร้อยนะครับทีนี้มาเข้าเรื่องของเราครูขอพี่น้ำหนึ่ง stick มีสองข้างนะครับมีอัดวิดีโอมีถ่ายภาพนิ่งมีก้มเงยนะก้มเงยครูให้อิสระทางความคิดในเรื่องของมุมมองภาพถ่าย แล้วแต่ละมุมมองเราเลย นะแล้วแต่มุมมองแต่ ให้เชื่อฟังครู ครูนิวครูเทนเข้าหรือออกนะครับ วิธีการสองมือสองมือให้กดจับอย่างนี้จับอย่างนี้ไว้ แล้วก็กดกดนิดนึง มันมันยังไม่ลงล็อกเลย ถ้ามันถ้ามันลงล็อกมันจะลง อ่าโอเคหมุนจับจับมอเตอร์จับมอเตอร์ อย่าเอามือไปโดนนี่นะ เออโอเค อ่ะเดี๋ยวฝั่งนี้ก็หมุนต่อทีนี้อีกคนนึง โอเค ติดไหม โอเค ติดปล่อย บังคับ take off ห้ามบังคับ up อย่างเดียว อ่าห้ามพร้อม มองสภาพแวดล้อมมองนกผู้ช่วยนักบินมอง up take off ก็คือ up อย่าเอามือออกจากนี้ up อย่างเดียวโอเคค่อยๆ up โอเค up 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 โอเคมองชี้ไปหน้า ไปหน้าไป ไปไปเลยเยี่ยมมาก ไปอีกให้มันพ้นตึก เพราะอะไร ถ้ามันใกล้ตึก มีความเสี่ยงถูกไหม up
ความถ่ายไว้เลยลูกถ่ายไว้เผื่อๆ
ครับเราก็จะ up เพื่อ take off ถูกไหม ยังไม่ต้องยกหน้า แต่ให้มือแตะไว้ ถ้าสมมติลมมันตีลมมันตีเสานี้ แล้วก็พร้อมที่จะดันไปข้างหน้าถูกไหม โอเคถ้าพร้อมคุณสติอารมณ์แล้วก็ อ่าโอเค up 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 อีกไปให้พ้นรั้วให้พ้นรั้วพอก่อน ตรวจเช็คอ่าตรวจเช็คพลัง ลำบินโอเคลำบินไหลลำบินนิ่งดีไหมดีโอเค เดินไปข้างหน้าไปเลย forward ขาขวาโอเคไป up ด้วย forward ด้วย up โอเคไปดูเขาเบี่ยงไปทางขวาเบี่ยงไปทางขวา
เกินร้อยเมตรหรือยัง
สูงด้วยเบี่ยงขวาด้วยเป็นไง
เก้าสิบ ถึงเก้าสิบ
มันคนละสติ๊กกันนี่
ยังไม่ถึงเก้าสิบ
สไลด์ขวา up อีก up อีก up อีกคุณพี่ up อีก up อีก ผู้ช่วยนักบินก็คือตอนนี้นักบินจะมอง กล้องถูกไหมเพราะจะต้องแผนเพื่อความสวยงาม ผู้ช่วยนักบินคอยดูว่ามันจะไปชนโดรนอีกลำนึงไหมหรืออะไรยังไงครูขอ up อีกหน่อยหนึ่งครูไม่มั่นใจ
แต่มันไปไกลอ่ะ
อ่าดูเป้ามันพอถอย ช้าช้า
ได้ไหม สอนแล้ว ไม่ต้องตื่นเต้น
ที่จะทำได้เชื่อครู
ให้เชื่อ ให้เชื่อมั่นในครูครูอยู่ใกล้ๆไม่ต้องห่วงนะครับ นะ
ที่
อันนั้นของเราหรือเปล่า
เปล่าล่ะ
Record อยู่
อุ้ยโทษลูกโทษโทษ
ไหนเราอ่ะ เราไปไกลแล้ว
ให้วนเลยไหมวงกลม
ได้แล้วแต่เราดีไซน์เลย
เท่าไหร่ยี่สิบสอง
ของเอง
แล้วเราเราเรียนมาไม่เกินเท่าไหร่
เขาให้ ตามกฎหมายห้ามเกินเก้าสิบ
หนึ่งร้อย
ตามกฎหมายห้ามเกินเก้าสิบ
แล้วถ้าถ้าเกินอ่ะ
ก็สไลด์กลับเหมือนเดิมเมื่อกี้สไลด์
เพื่อความปลอดภัย ไหนจะมีเฮลิคอปเตอร์อีก
ปลอดภัยของเครื่องบิน ปลอดภัยของเครื่องบินหรือของ
น่าจะเป็นชั่วโมงอ่ะ อ่ะเดี๋ยวให้ถ่ายรูปสองรูปแล้วพอละ
อันนี้สวย ถอยหลังอีกนิดนึงนี่ขาดอยู่เห็นไหม ถอยหลังลูก
โอ้โห
ปานมา อ่า อ่ะปันปันเห็นยัง นี่ไงนี่ไงนี่ไง แล้วก็เดี๋ยวเรา อ่าโอเคแบตเตอรี่สี่สิบห้าได้อยู่ อ้าวผู้ช่วยนักบินมามาช่วยพี่ก็ดูหน่อย อ่าทบทวนนี้ up down สไลด์ซ้ายสไลด์ขวาเดินหน้าถอยหลัง
นกมันเกือบติดเครื่อง
เนี่ยเส้นเส้นเส้น center อยู่นี่อ่ะดูเส้น center มันอยู่ตรงกากบาทนี้แสดงว่าเวลาเราถ่ายภาพเราต้องให้ภาพเราอยู่ center ถูกไหมอ่ะก้มลงไปอีก อ่าโอเคให้เห็นท้องฟ้านิดนึงตรงนี้ตรงนี้มันขาดองค์ประกอบเราหมุนขวานิดนึง อีกนิดนึงอ่าได้ไหมอย่างนี้โอเคถ่ายภาพนิ่งเลย
เก่งจังเลย
เก่งจังเลยเอาที่เหลืออิสระทางความคิดเลย
สวยมากเลยลูก
วิธีการเช่นมันจะมีมันมี step เราเราเรียนเรื่องก้ม
เรื่อยๆค่ะ เสร็จแล้วอ่ะลูกหยุดก่อนหยุดก่อนหมุนซ้ายให้หมดลูกให้หันหน้ามาหาตึกหมุนซ้ายให้หมดเลยช้าๆใช่ค่ะ ช้า
นี่เหรอลำนี้เหรอของลูกเหรอ
ๆช้าๆอ่ะพอพออันนี้ gimbal มันเงยอยู่ใช่ไหมอ่ะลูกปรับ gimbal ดึงเข้าหาตัวเองนิดนึงอยู่ข้างล่างลูกช้าๆค่ะ ช้าๆอ่าพอให้ได้ ทั้งตึกแล้วก็ท้องฟ้าถูกไหมทีนี้ลองคิดที่ว่าลูกจะถ่ายตึกเนี่ยให้มันหมุนมาแบบนี้หรือว่าจะยังไงลองออกแบบ
เดี๋ยวใครต่อนะโมต่อจากพี่ปันนะลูกนะ
หลังมา อีกแล้วก็ดาวดาวลงมาหน่อย ถอยหลังให้อีกถอยหลังให้อีก ประมาณนี้ประมาณนี้ เล็งไม่อยู่ตรงนี้
มองให้เห็นลูกขยับตัวมา
ถอยหลังมา เหมือนฮีโร่เลย ฮีโร่เลยเลย ดาวดาวไม่ตรง ไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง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 
อย่าพึ่งนะน้องสาว
นี่ถอยหลังมา คือบอกให้ตรงสีขาวถูกไหม อ่าลงให้ลงแนวดิ่ง ดาว ดาวแบบตรงๆ โอเคครับ
เก่งมากเลย พี่แทนสุดยอด
หันหน้าออกมา
เออได้แล้ว
ครับ up อีกอีกยกไปเลย up
พี่ดีใจ take off เก่งจังเลยลูก
ไม่เป็นไร up ไปก่อน up ไปก่อน เอาให้มันพ้นจากตึกก่อน ผู้ช่วยนักบินดูนะมีโดรนลำนู้นอยู่ใช่ไหม up ไปก่อน up อีกให้พ้นขอบรั้วให้พ้นขอบรั้ว หลังจากนั้น เดินหน้า ให้มันพ้นขอบรั้วเดินหน้าให้พ้นขอบรั้ว
ไปดูให้เด็ก landing
ได้
กำลังจะ landing
ครูทำไมมันไม่ไปอ่ะ
อ่ะพี่แทนช่วยน้องดูหน่อยลูก เอาออกจากตัวตึกหน่อยค่ะ
จอดได้อย่างสวย
ดีใจถ่ายรูปถ่ายวิดีโอด้วยลูก เอามุมที่สวยงามแล้วหนูก็เริ่ม record เลยค่ะ
ใจเย็นไม่ต้องรีบนะ ถ้าพร้อมเดี๋ยวเราจะ up up อย่างเดียวนะ
ค่อยๆลูกไม่ต้องรีบ ไปแบบนิ่มๆไปแบบนิ่มๆโอเคเก่งมาก ไปแบบนิ่มๆเออไม่ต้องรีบร้อน
คราวนี้เรามองตัวลำแล้ว
พี่เอิร์ธเก่งอยู่แล้ว
ไปเลย ไปอีกไปอีก ไปแล้วก็เดินหน้าไปเลย ไปเลยไป ลองดูหน้าจอหมุน
มองซ้าย
ตรงนี้เรามองโดรนไม่เห็นใช่ไหมเดี๋ยวเราพอหมุนปุ๊บเรา up เพราะว่าเราต้องเห็นตัวลำโดรนนะครับ
ผมไม่เห็น
อ่ะดูเห็นโดรนโดรนยังอ่าแว่นแว่นกันแดดช่วยตั้งเยอะเลยครูอ่ะ
อ๋อ เล็กจัง
ดีไหม
ทีนี้ ก่อนหน้าแสบตาจะตายเหรอ เราจะทำไงไม่ต้องสนใจใครมีสติ ถอยหลังคือ อ่าโอเค
เก่งมากเลย
เก่งมากเก่งมาก ทีนี้ เราตั้งลำแล้วเราจะถ่ายภาพอ่ะทีนี้อิสระทางความคิดเลยเราจะถ่ายภาพแบบไหนยังไง หมุนดูก่อนไหม เช่น เช่นเราจะสไลด์ซ้ายสไลด์ขวาไหมอ่าแต่ว่านี้เราต้องสไลด์ขวาไหมสไลด์ขวาใช้มือไหนใช้มือขวา
เลี้ยวขวา
อ่ากด record ก่อน
เลี้ยวขวา นี่เหรอครู
ใช่ครับ ติ๊กกดหนึ่งติ๊กเออ
อ่าสไลด์ขวาเป็นแนวบวกนะแนวแนวแนวอ่า
มันเยอะไปสไลด์ขวากลับก่อน
น้องเอ้ยถ้าเข้าตะบ่อหัวอะไรสักอย่างเนี่ย
ก็ก็ หามุม ตอนนี้อันนี้มันเยอะไปใช่ไหม เราไม่ต้องการใช่ไหมลูก อ่ะลูกก็หมุนหน่อย หมุนขวา ลองคิดเองอ่ะ แบบครูไม่บอก เราจะหมุนมาทางนี้ ลองคิดเองสิ อ่า เก่งมาก เก่งมาก ถอยหลังกับอัพเบาๆ นะลูกนะ ถอยหลังอัพเบาๆ อัดได้ อัดได้ อ่า ถอยหลังแล้ว up เบาๆ เราต้องการจุดนี้ด้วยใช่ไหมอ่ะหมุนนิดนึง แต่ครูไม่บอกหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนนิดนึง เก่งมากพ่อพ่อ
เยอะๆภาพนิ่งเยอะๆนะครับเพื่อเก็บเป็นข้อมูลอ่ะเต็มที่เลย
อยู่ไหน
อ่ะทีนี้อ่ะ โอ้ลืมถ่าย
อ่ะพี่นโมเตรียมตัวครับ เดี๋ยวรอคุณนัทแป๊บหนึ่ง
พอตั้งลำตรงนี้พอกด stop เดี๋ยวเราจะ up นึกภาพไหมเหมือนเรานั่งตัวตรงอะ up ถ่ายวิดีโอ สวยไหม สวย up ไปเรื่อย up up สูงกว่านั้นหน่อย เดี๋ยวเพิ่งนะไอ้ดูครูนะตั้งสติ แล้วก็วางแผนว่าเราจะหมุนยังไงทบทวน up down ใช่ไหม เดินหน้าถอยหลัง อ่ะทีนี้ก้มกล้องเออหมุนค่อยๆค่อยๆหมุน ค่อยๆหมุนไหนลองก้มดิหมุน ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องขยับนะหมุนตรงนี้หมุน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 กล้อง นะโอเคไหมอ่ะเงยอ่ะเงย อ่าโอเคแต่จะช้ากว่านี้นะโอเคพร้อมแล้วนะ โอเคพร้อมแล้วกด record วิดีโอปึ๊บ อ่ะกลับหลังหันมา กด record วิดีโอ อ่ะหมุนทางขวาค่อยๆหมุน ค่อยๆหมุนขวาให้เห็นอาการเออค่อยๆหมุนอย่างนั้นโอเค อีกนิดนึงเอาหมุนต่อเนื่องอย่าอย่าหมุนกระตุกเวลาหมุนเราหมุนหมุนต่อเนื่อง เอาใหม่เร็วไป stop อ่ะหมุน
ถอยหลังแล้วก็ up ขึ้นช้าๆอ่า up ขึ้นช้าๆถอยหลัง up ด้วยถอยหลัง up up ช้าๆให้มัน smooth ไปลูก ถอยหลังพร้อมกับ up ถอยหลังอ่า up เรื่อยๆครับเรื่อยๆทำเรื่อยๆทำเรื่อยๆเลยทำไปเรื่อยๆเลยลูกอ่าไปอีกไปอีกเรื่อยๆครับ
ถ่ายวิดีโอหรือยัง ถ่ายแล้วโอเค
ถอยหลังเรื่อยๆค้างไว้เลยลูกค้างไว้เลย ไปอีก up อีก เรื่อยๆ โอเคมันได้แล้วใช่ไหมอ่ะถอยหลังแล้วก็ up เร็วๆเร็วๆเร็วๆยาวๆยาวๆ ไปอีกไปอีก ไปอีกอ่าสวยถอยไปอีกครับ เรื่อยๆเลย
ค่อยๆเนียนขึ้น นึกออกปะ อ่ะกดวิดีโอทิ้ง อ่ะค่อยๆเงย gimbal
โอเคถอยหลังแล้วก็ up ช้าๆ up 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 ถอยหลังด้วย up ด้วยลูก เรื่อยๆขอเพิ่ ความเร็วนิดนึงทั้งสองอย่าง โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกวิดีโอไม่เป็นไรเอาเลยโอเคพอพอ
ค่อยเงย ค่อยๆเงย เห็นไหม อ่าประมาณนี้โอเคอ่ะทำใหม่ กด record ด้วย ใกล้ละใกล้ละ ค่อยๆก้มเงยค่อยๆเงย ค่อยๆเงยค่อยๆเงยค่อยๆเงย เอาใหม่เอาใหม่
ครูนัดเลยลูก
แบตเตอรี่ก่อน ปิดก่อนปิดก่อน
เห็นไหมเขา landing ลูก แล้วเขาว่าไง น้องแพร
แรงพอใกล้พื้น เดินหมดเลย ดาวหมดเลยอย่าลงเฉียงให้ลงดาวอีก ได้ละ ไปวางไว้ตรงนู้น นะ ยังไม่ take off เลย นับในใจหนึ่งสองสาม take off ก็คือ up เฉยๆแต่อันนี้ประคองไว้ถ้าลมมันตีอันนี้ไม่โยกนะ อ่ะ up อีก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  อีก อีกอีก อีกอีก อีกโอเคแล้วเดินหน้า ไป เอาให้พ้นตัวตึก ไม่เป็นไรลมมันแรงแต่โดรนมันสู้ไหวไปอีก โอเคให้พ้นตัวตึกทีนี้เรามองเห็นไหมถ้ามองไม่เห็นให้ up ขึ้น ตั้งลำก่อน ถ้าเป็นครูเออกลับหลังหัน นะ กลับหลังหันให้เห็นตัวตึกใช่ไหม โอเค กีตาร์ไม่ต้องกังวลนะคะ ก่อน take off ทำสมาธิก่อนเราจะ up อย่างเดียวถูกปะ
ดูโดนน้องเขาอยู่ตรงไหนแล้วอ๋อ
โอเคถ้าพร้อมแล้ว up เลย up up อีก up อีก up อีก up ให้พ้นขอบ ให้พ้นขอบ ดูดูตัวลำโดรนดูตัวลำโดรนให้พ้นขอบ พอพ้นแล้วปุ๊บ เดินหน้า เดินหน้าเดินหน้าแบบตรงๆนะ เฮ้ไม่มีใครเลยเหรอ
อ่าผมไปช่วยน้องเขาก็ได้ครู
ฮะ
ผมไปช่วยช่วยน้อง
ดูมันจะมีโดรนสองลำเห็นไหม ลำนู้นนะลำไกลนะของเรา พี่จ๋าช่วยน้องดู เออเยี่ยมเยี่ยมอย่าไปโดนแขนเขานะ
พักโค เหยียบ เหยียบช้า ช้า เขาเขาทำตามพี่ดาวนี่ครับ อีก ยาวเลย ยาว ยาวไป ยาวไป โอเคพออุ้ยเนส เงยกล้องขึ้น เงยกล้องเงยกล้อง โอเคได้ถ่ายเลย
มุมสวยๆแล้วถ่ายเลย
ช็อตหนึ่งเก็บ อีกช็อตหนึ่ง อ่า ได้
ดูหน้าจอคุณอย่าไปดูกับเราดูหน้าจอ เห็นไหม อ่าทีนี้ฝั่งฝั่งซ้ายนะหมุนหมุนนิดนึงค่อยๆหมุน ฝั่งหมุนน่ะหมุนขวาหมุนขวาทางไหน ช้าช้าไป ภาพแล้วเอาใหม่ เวลาหมุนอ่าเราจับไว้นะ ครูทำให้ดูนะ ครูยังไม่ได้กอดนะให้เราหมุนก่อนนะ แตะไว้นะอย่าเพิ่งโยกนะแตะไว้ แล้วก็ทำมือเบาๆตามครูทำมือเบาๆอันนี้ปึ๊บครูสไลด์ซ้ายก่อนถูกไหม สไลด์ซ้ายก่อน zero เลยเห็นไหม เห็นไหมแล้วก็หมุนอันนี้หมุนเยอะเกิน เห็นไหมแล้วครูจะค้างมือไว้เห็นไหม ค้างมือไว้เห็นไหม อ่าคราวนี้หมุนเองหมุนกลับมาก็ได้ หรือยังไงก็ได้ แรงไหม มันเสี่ยงสไลด์ซ้าย ขอกด record วิดีโอก่อน อ่าสไลด์ก่อนนี่ center อยู่ตรงนี้ อ่าสไลด์เออเริ่มสวยแล้วสไลด์ก่อนอย่าเพิ่งหมุนอย่าเพิ่งหมุน สไลด์ไปก่อนสไลด์ไปสไลด์ไป เออประมาณนั้นแหละโอเคโอเคอันนี้ก็โยกไปเลยโยกไปเลย โยกไปเลย
เอาใหม่เต้นใหม่ เต้นใหม่เต้นใหม่ มาแล้วมาแล้ว เออเออน้ำโมน้ำโม น้ำโมเต้นหน่อยแล้ว